Baby Story Tales
นิทานเรื่องความฝันเล็กๆ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อว่าฝน ฝนเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ของฝนได้จากไปตั้งแต่ฝนยังเล็กๆ ฝนอาศัยอยู่ที่บ้านเช่ากับยาย ยายของเธอป่วยหนัก ครอบครัวของฝนนั้นยากจน ฝนจึงต้องออกไปทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูยาย ฝนทำงานหนักทุกวัน ไม่มีวันหยุดพัก เธอรับจ้างทำงานทุกอย่าง แม้จะเหนื่อยแค่ไหน เธอก็ไม่เคยบ่น เธออยากให้ยายของเธอมีความสุข และไม่ต้องลำบาก วันหนึ่ง ขณะที่ฝนได้เดินทางออกไปทำงานรับจ้าง ฝนได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าไทย ไทยเป็นหนุ่มนิสัยดี มีน้ำใจ และขยันขันแข็ง ทั้งสองคุยกันอย่างถูกคอ เวลาผ่านไป ฝนและไทยจึงกลายเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาได้เล่าความฝันของตัวเองให้กันและกันฟัง ไทยมีความฝันอยากมีร้านขายของเล็กๆเป็นของตัวเอง ส่วนฝนมีความฝันอยากให้ยายของเธอสุขสบาย หายจากอาการเจ็บป่วย และมีบ้านเป็นของตัวเอง หลังจากที่ฝนและไทยคุยกัน พวกเขาก็ได้ตั้งใจไว้ว่า พวกเขาจะช่วยกันเก็บเงิน ทำความฝันนั้นให้กลายเป็นจริง หลังจากนั้น พวกเขาทำงานด้วยกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในที่สุด ความฝันของพวกเขาก็กลายเป็นจริง ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันมาร่วมแสดงความยินดีกับฝนและไทย ที่ในที่สุด พวกเขาสองคนก็ประสบความสำเร็จ ไทยมีร้านขายของเป็นของตัวเอง ส่วนฝนก็มีเงินพอที่จะรักษายายของเธอ และสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเอง กว่าจะมีวันนี้ได้ พวกเขาทั้งคู่รู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลย แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จากนี้ไปพวกเขาก็ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันขันแข็งจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ความฝันนั้นสามารถกลายเป็นจริงได้ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้เราก้าวผ่านอุปสรรคนั้นไปได้